วันนี้ก็ มีน้องเขาหิ้ว เขาเอาหอยมาให้2 ถุงนะหิ้วหอยนะ หอยนี่มีชื่อว่าหอยจูบ ปิดตัวอย่างนี้ครับหอยจูบ หอยจูบก็7แล้วครับผู้หญิงหิ้วมาก็ผู้หญิงก็มี4แล้วครับ หอยนี่ใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะหิ้วมา หอยจูบก็เป็น 7หอยก็เป็น5กับ6มาตรงๆเลยครับ5กับ6นี่ต้องมา1ตัวแน่นอน
เอามือ
อ้าว FC แฟนช่องชอบ5หรือชอบ6เอายกขึ้นคักๆด้วยล่ะ นี่เป็นถุงอย่างนี้นะครับ
บ่ได้ไม่กินนะเขามาส่งให้
ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยอยู่ในตัวหอยนี้นะจะออกตัวไหน
เขาให้เราดูเด้อ
เรามาลองดูกัน
ข่อยว่าสิให้เราสองศอกหั่นล่ะเราว่าเจ้า
ธรรมดานี่
แท้
แพงนะครับหอยเดี๋ยวนี้โลละ
สอบพระเจ้าสอบ
50 40 50แล้ว
แต่ก็ว่าเราให้มา
แต่น้องเขามาฝากให้เอาราคาเบาๆอย่างนั้น
เรามาเฮ็ดมานั่นให้ หน่อยแล้วแต่ว่าข่อยก็เลยอีโตนเรา
<laughs> ทีนี้
เรา เราก็แวะมาให้
เมื่อได้หอยมาแล้วเราก็ต้องตี
ข่อยบ่ว่า
ว่าหอยนี่มาตัวไหน
ก็แม่นอยู่ดอกกันเฮาก็เฮ็ดไปซั่นคนดีเฮาก็
จะได้คอยตามชมกัน
ไปซั่นนะแม่
ปกติไปสองสอบทั้งเหนียวทั้งสอบ
ผู้ใดไป จกมาไหนอีล่ะผู้ใดไปงม
ข่อยบ่ให้
ยายไปงมอยู่ใส่มาคืองามแท้
นั่น
อยู่ไส
อยู่สระ ปีนี้หลายก็ทุกปีแม่นบ่
หลาย
ข่อยเอาเขา
โอ้ ปีกายนี่ก็
เขา
สั่งซื้อมาปล่อย หลายหลายโลอยู่เนาะปีนี้ก็สิปล่อยคือเก่าล่ะ มันแพร่พันธุ์เร็วดิหอยนี่หอยจูบนี่เดี๋ยวนี้ราคาดี มาชมตัวเลขหอยนะ มา
ลูกเพิ่นว่าเพิ่นอยากหลายบอกกันมาว่าแม่อยากให้อยู่เพิ่นก็ว่า
ของจริง มันจะออกตัวไหนบ้างหอยจูบ
เอามันสิบ่ถูกเลขซะบ่ว่าสิได้มันก็ได้แล้ว
จับให้แล้วนะครับผม
ตามซื้อไว้แล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ซั่นเพื่อนข้อย
เขาสิมา
คำว่าหอยจูบ
แก้วขวด
หอยก็เป็น6 นะ
มันเป่าหัน มันเป่ามันเอา
นี่ตัวนี้นะหอยก็เป็น6
เป่า
จูบก็เป็น7ผู้หญิงหิ้วมาก็เป็น4นะมี4 มาด้วย
โอ้ย อันนี้เราเป็น ผักเครื่องทอด
นะจับ3ตัวจับ2ตัวได้6 4 4 6 7
เป่า
จ้าขอบคุณค่ะ
4 4 7
มันเป่าว่าไหนล่ะ
จับ3ตัวได้6 7 4 7 6 4
โอ้น้องง่วง
ตู้เช่นตัวเราซื้อมา
7 4 6 6 4 7อ้าวไม่ให้รอดสายหูสายตานะครับ
แล้วหายใจบ่ล่ะ
เอาไปทั้งหมดเลยนะ
ฮะ
ไม่จับตัวเดียวก็5นั่นแหละครับผม
ซื้อซื้อหยังไม่กินตลอด
เพราะว่าคิดว่าหอยนี่เป็น6
แต่วันนี้เบิด
เอาเลขหมากหอยนะ
อยู่เรือนเราหั่นนะ
ก็ต้องเอามาแกงแล้วครับผมแกงก็เป็น7เวลาจะกินนี่หอยนี่กินไม่เหมือนอย่างอื่นนะครับ มันจะต้องจูบนะ แต่ว่าอาหารอย่างอื่นเนี่ยไปจูบมันไม่ได้นะแต่หอยนี่จูบ จูบที่ปากกันละครับผม ปากคนกับปากหอยจูบกันนะจูบปากหอยก็เป็น07จูบ เอาปากจูบก็87อ้าวเขียนอีกตัวหนึ่งเข้าไปเลย87ยังไม่หมดนะเดี๋ยวเขียนให้
เรื่องมันก็เขาของเราตัวสูง
07กับ87
เวลาไปสิได้เมื่อหายาไล่กินอยู่ได้สิดากับหมอกว่าอุ้ย
นั่นเด้อนั่น
07กับ87ไปล่างนะครับผมนี่ไปเลขล่างแล้ว 07กับ 87
สองรถไหล
หากินข้าวจ้ะ
สองรถ
โอ้ยเบื่อเลยปวด
07 87ไปล่าง เขียนล่างให้หน่อยนะ
ไปที่ก็บ่ได้ กระดูกก็บ่ได้
ชุดนี้เป็นล่างนะ
แก่นกระดูกที่อีหยังก็ได้ หมูที่นี่อยู่ กินเมื่อก่อน อะไร
ชุดนี้เป็นเลขล่างนะ
อะไรครับ
สำหรับเลขบนมี4หางครับ6 4 4 6 7 4 4 7
เอาเลขได้แล้วก็บ่ถือบ่ถือ
อย่างเดียวนะครับผม
ทางอื่นมันเป็นคนถืออยู่บ่หั่น
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี่ชอบที่
แย่เกิดมึงเกิดไม่ป่าน
64แล้วครับ764 746ชอบนะตัวนี้สวยนะ แล้วก็มาดูว่า ตัวหอยเป็นยังไงนะ นี่เห็นภาพมันแล้วนะ
มันไปบ่ได้เลย
คำว่าหอยจูบนะ เอาไปแกงแล้วครับ หอยจูบเอาไปแกงก็เป็น7 7นี่น่าจะมาแรงนะครับผม7กับ6เนี่ยมา ด้วยกันนะ แต่ผู้หญิงนำมาส่งหิ้วมาผู้หญิงหิ้วมาก็ไปแล้ว746 764นะ รู้สึกว่าตัวเลขสวยพอสมควรนะ ถ้าไปแกงเสร็จแล้วทำยังไงแกงเสร็จก็กินนะกินแล้วก็ต้องจูบ เปลือกหอยทิ้งลงข้างล่างนะ7ไปล่าง ไป07 87ทำไมไปล่างเพราะว่า ตัวล่างของมันมี0มีปากนะหอยมันมีปากมันจึงเป็น7นะฮะ FC แฟนช่องก็เห็นเลขของจริง ที่ปู่เยี่ยมเผาข้าวหลามแล้วนะงวดที่แล้วนะเข้าแต่ไม่ได้เขียนให้นะ เลขของจริงชุดนี้ได้มาจาก ปู่ยอดเพลิงภูเขียวนะ ท่านสอนวิชาให้ ยอดเพลิงภูเขียวนี่ ท่านอยู่ที่แถวลพบุรีสมัยก่อนเป็นเสือ หมายถึงเป็นชุมนุมแก๊งโจรปล้นนะคนรวยไปให้คนจนในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
ปล้นแล้วก็ จับ ติดคุกกันไปทั่วแล้วครับ ขุนโจรเสียอิ่มเสียปื้มนะ นำไปสร้างหนังเพิกชุมแพ ก็ไปเรียน ก็ติดคุกที่บางขวางนะครับ พระพิมลธรรมเข้าไปสอนโจรนะไปสอนธรรมะ ให้นั่งสมาธิ ฝ่าย ปู่ยอดเพิงภูเขียวนี่ก็สำเร็จสมาธิจากคุก เขียนอิติปิโส8ทิศ มัด แจกนักโทษนักโทษ หนีมาไม่โดนจับนะครับผม แหกคุก ติดคุกต่อนะผมก็ไปเจอท่านตอนวัยสูงอายุแล้วท่านหนีมาอยู่อุดรธานี ท่านก็นั่งเทศนาอยู่ทั้งวันแล้วครับเป็นโยมแล้วนี่แหละแต่บรรลุวิชา ผมก็เข้าไปฟังนะ ฟังไปฟังมาก็ได้วิชาความรู้สิ่งที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าคือของจริง ไม่ใช่หลับไม่ใช่ฝันไม่ใช่นึกด้นเดาเอาเอง สิ่งนี้สิ่งที่ปรากฏนี้ จงกำหนดรูปนามอาการของมันให้ดีแล้วจะเจอของจริง ผมก็จำคำนี้มา ก็ได้วิชาของจริงมาจากปู่ยอดเพิงภูเขียว สำหรับวันนี้ เลขของจริงที่ เอามาจาก ผู้หญิงหิ้วมาหอยให้มาหิ้วหอยให้มา ให้ นะก็ได้ตัวเลขตามนี้นะครับผม อำลาพาจากเท่านี้นะครับผมสำหรับเลขของจริง ไม่เคยแสดงให้ดูสักทีเริ่มแสดงตั้งแต่เผาข้าวหลามมานี่แหละไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โชคดีกันนะครับผม